สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมนะฮะ ซึ่งจะทำคลิปนะฮะเกี่ยวกับทฤษฎีดนตรีเบื้องต้นนะครับ ก็จะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะฮะสำหรับคนที่ไม่รู้อะไรเลย แล้วก็จะทำคลิปออกมาอยู่เรื่อยๆนะฮะเอามาโพสต์อยู่ในช่องนี้นะฮะหรือว่าแฟนเพจ อันนี้นี่นะครับ ซึ่งก็ท่านผู้สนใจก็สามารถติดตามนะฮะสามารถกด follow กดแชร์ได้นะครับ เพื่อแบ่งปัน ให้กับผู้ที่อาจจะสนใจในเรื่องของทฤษฎีดนตรีนะฮะสำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่นดนตรีนะฮะไม่ว่าจะเป็นกีตาร์นะฮะหรือว่า เบสหรือว่าเปียโนหรือคีย์บอร์ดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยฮะก็สามารถไปติดตามช่องนี้ได้ผมจะพูดตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับ ก็มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ วันนี้ก็เป็นหัวเรื่องแรก ๆ เลยที่เราจะต้องรู้นะครับ โอเค เรามาพูดถึงเปียโนก่อนแล้วกันนะฮะเปียโนนะฮะ เปียโนในที่นี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราดูที่คีย์นี่นะฮะ ทุกคนก็จะต้องเห็นว่ามันจะมีคีย์สีขาวกับคีย์สีดำใช่ไหมครับ ซึ่งปกติแล้วนี่นะฮะเวลาเรานั่งเนี่ยนะฮะเราจะพยายามนั่งให้อยู่ตรงกลางที่สุดเลย ก็คือตรงนี้เนี่ยฮะเห็น2ปุ่มนี้เนี่ยฮะเป็นตรงกลางใช่ไหมเราก็จะนั่งให้อยู่ตรงกลางสุดเลยเนี่ยนะครับ ก็ผมก็จะนั่งอยู่ประมาณนี้นี่นะครับ ก็อยู่ตรงกลางเปียโน ตัวนี้เนี่ยนะฮะที่อยู่ตรงกลางเด๊ะๆเลยนี่นะครับ เป็นตัวที่สำคัญมากเลยเขาเรียกกันว่าตัว middle C นะฮะหรือตัวโดนะฮะหรือโดฮะคนไทยอาจจะเรียกโดนะฮะ เป็น C ที่อยู่ตรงกลางเปียโนเนี่ยถ้าเกิดในทางภาษาดนตรีนี่เขาจะเรียกว่า C4 นะฮะ C4 นะฮะสาเหตุที่เขาเรียกกันว่า C4 นี่นะครับเพราะว่ามันเป็นโน้ตโดเนี่ยนะฮะตัวที่4นะฮะตัวแรกคือตัวนี้ ตัวที่4นะครับ ปกติแล้วเนี่ยนะฮะเวลาเรามองที่ลิ่มเปียโนหรือลิ่มคีย์บอร์ดนี่ฮะจริงๆแล้วหน้าตามันเหมือนกันนะฮะว่าไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดเปียโนอิเล็กโทรนนี่นะเราดูเนี่ยมันจะมีสีขาวๆเนี่ยคือปุ่มพวกนี้นะฮะสีขาวๆนะฮะกับพวกสีดำๆพวกนี้เนี่ยนะครับเราต้องดูให้ออกก่อนว่าโน้ตแต่ละตัวเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะปกติแล้วสีดำๆนี่นะครับมันจะแบ่งเป็น2อัน นะฮะกับ3อัน นี่นะครับ2อันกับ3อันเนี่ยฮะทุกอันเนี่ยมันจะแบ่ง2อัน3อัน2อัน3อัน2อัน3อันเนี่ยฮะไปเรื่อยๆ2 3 2 3 2 3นะครับ ให้เราดูที่อันที่เป็น2อันนะฮะเราทางซ้ายมือของ2อันนี้นะอันที่อยู่ตรงกลางนะครับก็จะเป็น middle C อันที่อยู่2อันนี้นะครับเราอยู่ทางซ้ายมือ2อันนี้นะฮะทุกตัวจะเป็นตัว C หมดเลยหรือตัวโดนะฮะ นะเสียงจะเหมือนกันนะครับ ทุกครั้งที่เรา ไล่สเกลนะฮะหรือไล่เสียงตัวโน้ตนี่นะครับอย่างนี้ อย่างนี้นี่นะครับโน้ตที่ประกอบกันด้วยโดเรมีฟาซอลลาทีนะฮะแล้วก็7ตัวนี้เนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่าเป็นสเกลนะฮะเขาเรียกว่าสเกล diatonic scale นะฮะ ก็คือเป็นสเกลมาตรฐานที่ทุกคนจะต้องรู้ก่อนเลยตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ก็เป็นเสียงที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับนะฮะอย่างนี้เนี่ยนะครับเรียกว่า1 octave นะฮะ1 octave นะฮะ อย่างนี้เรียกว่า1 octave นะฮะพอเราไล่ขึ้นไปอีกนะฮะก็จะขึ้นไปอีก1 octave นะมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะ ในแป้นเปียโนนี่นะฮะมันก็จะมีหลาย octave นะฮะส่วนมากที่เราเล่นๆกันก็คือตรงกลางนะฮะเพราะว่าเสียงมันจะเป็นเสียงที่อยู่กลางๆนะฮะ อยู่ตรงระหว่างกลางก็คือตรงช่วงที่4เนี่ยนะฮะ C4 เราก็จะเล่นกันอยู่ตรง octave นี้แล้วก็บางทีเราก็อาจจะมีเล่นการเล่นคอร์ดประกอบนะฮะก็อาจจะมาเล่นอยู่ octave แถวๆนี้นะฮะ octave ที่ ตัวนี้3 2นะฮะ1นะฮะก็ประมาณนี้นะครับ เราเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเวลาเราร้องเสียงต่ำหรือเสียงสูงนะฮะก็คือร้องกันในคนละ octave เนี่ยนะครับเสียงมันถึงเข้ากันได้ดีหรือเข้ากันได้พอดีเป๊ะเลยนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยฮะมาตรฐานดนตรีสมัยใหม่เนี่ยนะครับเขาจะใช้ตัว A นะฮะ หรือตัวลา ตัวนี้นะครับ เป็นตัวกำหนดมาตรฐานฮะตัวนี้เนี่ยฮะเวลาเขาตั้งเครื่องดนตรีเนี่ยเขาจะใช้ความถี่ที่ 440 เฮิรตซ์นะฮะหรือเสียงสายในเปียโนเนี่ยฮะสั่นเนี่ยฮะ 440 ครั้งต่อวินาทีนะฮะ 440 เฮิรตซ์ ซึ่ง octave นี้เนี่ยนะครับ 440 เฮิรตซ์นะครับถ้าเกิดเราขึ้นไปข้างบนนี้นะฮะ ความถี่มันจะสั่นมากขึ้นเป็น2เท่านะ2เท่าก็เลยเรียกว่าเสียงมันขึ้นไปอีกระดับหนึ่งก็คือ คูณ2ฮะก็คือ880นะฮะ880 เฮิรตซ์นะครับแต่ถ้าเกิด ขึ้นไปอีกก็จะคูณ2ไปอีกเรื่อยๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดลงมาข้างล่างนะฮะ440นะฮะลงมาข้างล่างก็จะเหลือ เอามาหาร2ฮะเหลือ220นะฮะ อันนี้440อันนี้220อันนี้110นะฮะก็ เสียงที่เกิดจากความถี่นะฮะ110 220 440นี่นะฮะ ทุกตัวมันจะเป็นการ ทวีคูณนะฮะคูณ2คูณ4คูณ8นี่นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราเอาคลื่นนี่ฮะมาเรียงกันในกราฟนะฮะเสียงมันจะเรียกว่าถ้าเกิดเอาอันนี้เนี่ยนะฮะ2ชั้นนะฮะมาวางมันจะพอดีกันเป๊ะๆเลยเพราะฉะนั้นเวลาเราร้องเนี่ยแต่ตัวจะเป็นตัว ลาสูงหรือลากลางหรือลาต่ำนะฮะหรือตัวโดสูงโดกลางโดต่ำเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยแต่ว่ามันอยู่ที่ระดับความสูงเนี่ยแตกต่างกันนะครับ ในทีนี้เราใช้มาตรฐานดนตรีสากลนะครับ440นะฮะบางตำราก็อาจจะใช้ 432นะฮะเป็นตัวลาอันนั้นเป็นดนตรีเพื่อทำสมาธินะฮะเพราะว่ามันจะเป็นเสียงที่คนทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่คุ้นเคยเวลาฟังแล้วก็ไม่ได้ไปนึกถึงอะไรมากนะฮะบางทีเราฟังเสียงดนตรีนะฮะอย่างนี้ มันเป็นเสียงที่เราคุ้นเคยนะฮะเราเล่นคีย์ minor นะฮะอย่าง A minor D minor อะไรพวกนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็น minor scale ไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่ซึมเศร้านะฮะความรู้สึกเศร้าๆเหมือนกับอกหักนะฮะเพราะฉะนั้นเพลงอกหักส่วนใหญ่ก็จะใช้คีย์เป็นสเกล minor นะฮะไม่ว่าจะเป็นminor แบบ melodic หรือ harmonic ก็แล้วแต่นะส่วนมากจะเป็น minor นะฮะแต่สเกลที่เราคุ้นๆหูเป็นเพลงทั่วๆไปธรรมดานะฮะก็จะเป็นสเกล major นะฮะ อันนี้เรียกว่าเป็นสเกล C major นะเป็นสเกลแรกที่ทุกคนต้องเรียนทำไมนะฮะเพราะว่ามันง่ายที่สุดเวลาเราเล่นสเกล C major นะฮะเราก็ไล่จากตัวโด โดเรมีฟาซอลลาทีโดนะฮะไล่ไปเรื่อยๆบนคีย์สีขาวนี่นะฮะ ไอ้พวกคีย์สีดำๆพวกนี้นี่นะครับ ไม่ต้องไปแตะมันเลยนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในสเกล C major นะฮะเวลาเราเล่นสเกล C major เนี่ยนะ ก็จะเล่นเฉพาะสีขาวๆนะสีดำไม่ต้องเล่นเพราะฉะนั้นคีย์ที่ทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยมาเริ่มหัดเรียนดนตรีกันเนี่ยนะก็จะเริ่มต้นด้วยสเกล C major ทุกคนนะครับเป็นสเกลที่ง่าย ในช่องของผมก็เช่นเดียวกันนะฮะก็จะสอนตั้งแต่พื้นฐานในสเกล C major ไปก่อนแล้วก็ค่อยๆแตกไปเรื่อยๆเป็นสเกล minor เป็นสเกลอื่นๆนะฮะ เรามาดูกันในโน้ตแต่ละ octave นะครับจากตัว C นะฮะที่เราอยู่ตรงกลางนี่ฮะ C4 นะฮะ หรือ middle C นะฮะหรือถ้าเกิดภาษาไทยก็โดตัวกลางนะฮะ ไป C5 นี่นะครับ ความถี่ของตัว C5 นี่ฮะมันจะเป็น2เท่าของ C4 นะ แล้วความถี่ของตัว C6 นะฮะ ก็เป็น2เท่าของ C5 นะฮะ เพราะฉะนั้นเราเล่นตัวโดนะไม่ว่าเราจะเล่นโดกลางโดสูงโดสูงมากแล้วก็โดสูงที่สุดเลยเนี่ยนะฮะจะโดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือโดต่ำโดต่ำมากๆนะฮะเสียงเบสเสียงกีตาร์เสียงอะไรพวกเนี้ยถ้าเล่นตัวโดนะฮะหรือตัว C เนี่ย เสียงออกมา เหมือนกันหมดนะฮะแต่มีระดับความสูงเนี่ยแตกต่างกันนะเวลาเรากราฟมาพลอตนะฮะ มันจะพลอตมาแล้วก็ลงตัวพอดีเลยนะฮะเพียงแต่ว่าความสูงเนี่ยมันแตกต่างกันเท่านั้นเองนะแต่มันจะลงตัวเพราะฉะนั้นเราร้องเสียงจะโดต่ำหรือโดสูงเนี่ยเสียงมันจะเป็นเสียงเดียวกันเหมือนอย่างนี้ นี่นะฮะประมาณนี้นะครับ โอเค วันนี้นี่นะฮะวันแรกของการที่ผมมาแนะนำนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีนะฮะผมก็จะ ไล่ให้ฟังนะฮะว่าสเกล ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะในปัจจุบันสมัยก่อนนี้ไม่ใช่สเกลแบบนี้นะฮะสมัยก่อนเมื่อหลายร้อยปีก่อนเนี่ยไม่ใช่สเกลแบบนี้ความถี่ก็ไม่ใช่อย่างนี้นะฮะฟังแล้วมันจะแบบออกแปลงๆนิดหน่อยนะฮะแต่ปัจจุบันนี้นะครับปัจจุบันนี้ ดนตรีเนี่ยจากตัวนี้มาถึงตัวนี้เนี่ยฮะเขามีสูตรนะฮะแบ่งออกมา เป็นทั้งหมดเนี่ยเขาซอยย่อยออกมาเนี่ยฮะเป็นทั้งหมด7ตัวด้วยกันนะฮะ7ตัวด้วยกันนะฮะมันจะมีสูตรเป็น โอ้โหยากมากเลยเป็นสูตรทางคณิตศาสตร์นะฮะว่าเสียงตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยฮะ ห่างกันเท่าไหร่นะฮะไม่ได้จับมา หารกันเฉยๆนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าจะมาแบ่งครึ่งหาร7อะไรเงี้ยไม่ใช่นะฮะมันจะมีสูตรเป็นสูตรซับซ้อนมากอะนะฮะผมก็ไม่อยากจะไปพูดถึงนะเพราะว่าเวลาเราเล่นดนตรีเราก็คงไม่ไป คิดสูตรอะไรมากขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์สูตรให้ดูกันนะฮะว่าจากโดไปเรเนี่ยระยะห่างมันเนี่ยเท่าไหร่นะฮะเป็นสูตรซึ่ง รู้ไว้เฉยๆนะฮะว่ามันคำนวณมาจากสูตรนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลามนุษย์เราเนี่ยฮะได้ยินเสียงนะครับเพลงที่มันมีความเรียกว่ากลมกลืนเสียงโน้ตที่มันกลมกลืนกัน ในทางภาษาอังกฤษเขาก็จะเรียกว่าคอร์ดนะฮะคอร์ด อย่างนี้นะฮะคอร์ด C คอร์ด C ทุกคนก็คงรู้จักอยู่แล้วนะฮะ C major เนี่ยนะฮะประกอบด้วยตัวโน้ต3ตัวนะฮะเวลาเป็นคอร์ดนี่ก็ประกอบด้วยตัวโน้ตตั้งแต่3ตัวขึ้นไปจะเป็น3ตัว4ตัว5ตัวก็ได้นะฮะแต่ส่วนมากเราเล่นกันเนี่ยฮะคอร์ดแล้วก็3ตัวนะฮะ3ตัวนะฮะ ในสเกล C major นะครับ อันนี้เป็นสเกล C major นะฮะเป็น major ธรรมดาธรรมดาเลยหรือเขาจะเรียกกันว่าเป็น diatonic scale นะครับ มันก็จะมี คอร์ดทั้งหมดอยู่หลายคอร์ดด้วยกันเดี๋ยวผมจะเล่นให้ฟังนะฮะเริ่มจากคอร์ด C นะฮะก็จะประกอบด้วยตัวโน้ต C E G หรือภาษาไทยก็จะเรียกว่าโดมิซอลหรือโดมิซอลนะฮะ อันนี้คือคอร์ด C major นะครับ เวลาเราเล่นคอร์ดนี่ฮะเราก็ทำนิ้วอย่างนี้เนี่ยนะครับแยกกัน2อันนี้นะครับอย่างนี้นะครับ คอร์ดทั้งหมดในสเกล C นี่ไล่ไปเลยครับไปทางขวานะครับ เริ่มจากคอร์ดแรกก็คือคอร์ด C ที่ผมพูดไปแล้วนะฮะมีโน้ตตัวนี้ กระเถิบมาเป็นคอร์ดที่2ในสเกล C major ก็คือจะเป็นคอร์ดเขาเรียกว่า D minor นะฮะเดี๋ยววันหลังผมจะมาพูดให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่าอะไรคือ major อะไรคือ minor ตอนนี้จำชื่อไปก่อนนะฮะจำชื่อไปก่อน อันนี้เป็นคอร์ดแรกก็คือคอร์ด C major นะฮะก็เถิบมาหน่อยนึง ก็จะเป็น D minor นะครับ ไปต่อไป เป็น E minor นะครับ ต่อไป คอร์ด F major G major นะครับ A minor B diminished นะฮะ ท้ายสุดกลับมา C major ใหม่นะฮะ ก็จะเห็นว่าคอร์ดที่เราเล่นกันในเพลงป๊อปทั่วๆไปนี่นะครับผมสรุปมาให้แล้วนะฮะ จะมีคอร์ดที่เป็น major เนี่ยฮะ3คอร์ดนะฮะ ก็คือคอร์ด C คอร์ด F คอร์ด G นะฮะเป็น major 3คอร์ด แล้วก็คอร์ด minor อีก 3 คอร์ดนะฮะ ก็คือคอร์ด D minor E minor แล้วก็ A minor นะฮะ เอาง่ายๆเลยนะครับ เพลงป๊อปเนี่ยนะฮะ จะมีคอร์ด major 3 คอร์ด คอร์ด minor อีก 3 คอร์ด รวมเป็น 6 คอร์ดนะ ส่วนคอร์ด นี้ คอร์ด B dim นะฮะ หรือบางคนนะเขาจะเรียกว่า B diminish นะฮะ B diminish เป็นคอร์ดที่เรียกว่าเพลงป๊อปส่วนใหญ่ไม่ค่อยเอามาใช้ฮะเพราะมันฟังแล้วไม่คุ้นหูนะฮะ แต่ในเพลงพวกประเภทอื่นๆนี่ก็มีพอสมควรนะฮะคอร์ด B diminish เอาเป็นว่าใน ดนตรีพื้นฐานช่วงนี้ผมจะยังไม่พูดถึงแล้วกันฮะ B diminish เพราะฉะนั้นเวลาผมพูดถึงคอร์ดในสเกล C major นะฮะผมเหมารวมเลยว่าเป็น 6 คอร์ดพื้นฐานนะฮะ คอร์ด major 3 คอร์ด คอร์ด minor อีก 3 คอร์ดนะครับ อันนี้เป็นคอร์ดพื้นฐานในสเกล C major นะฮะ หัวข้อต่อไปที่ผมจะพูดก็อาจจะเป็นคอร์ดที่ประกอบด้วยโน้ต4ตัวนะฮะก็เป็นพวกคอร์ด7นะครับ ก็คือจะมีโน้ต4ตัวขึ้นไป ผมจะเล่นฟังรอบนึงนะครับ แต่ว่าวันนี้ยังไม่เอาแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวไว้หัวข้อต่อไปผมค่อยมาพูดให้ฟังนะครับ อย่างเพลงที่ ส่วนมากพวกเราจะได้ยินกันใน งานแต่งงานนะฮะอย่างเช่นเพลง Canon นะฮะ Canon ของ Pachelbel นะฮะ จริงๆเนี่ยเขาแต่งมาในสเกล D นะฮะ D ไม่ใช่ C นะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่าสเกล D เนี่ยมันเป็นสเกลที่ มีพวกตัวโน้ตสีดำๆพวกนี้มาปะปนอยู่อีก2ตัวนะฮะมันทำให้มือใหม่เล่นยากนะฮะเพราะฉะนั้น ผมเองก็เลยดัดแปลงจากเพลง Canon ในคีย์ D นะฮะมาเป็นคีย์ C นะครับ เพื่อให้ มันเล่นง่ายก็ไม่มีอะไรครับเพื่อให้มันเล่นง่ายๆเท่านั้นเองฮะมือใหม่จะได้เล่นกันสบายๆแต่พอเราฝึกไปจนเก่งแล้วเราก็ไปเล่นในคีย์มาตรฐานก็คือคีย์ D นะฮะเขาจะเรียก pitch เขาจะเรียกว่า Canon in D นะฮะแต่เราจะเป็น Canon in C นะฮะเป็นเวอร์ชั่นที่ทำให้มันง่ายขึ้นสำหรับมือใหม่นะจะได้เล่นกันสบายๆนะ อย่างเพลง Canon นี่นะครับก็จะประกอบด้วยคอร์ดพื้นฐานก็แค่ อย่างที่ผมพูดให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยฮะ6คอร์ดเท่านั้นเองนะฮะ มีคอร์ด C คอร์ด G นะฮะ A minor E minor F กลับมา C ใหม่ แล้วก็ F นะฮะ แล้วก็ G ก็จะเห็นว่าเราใช้คอร์ดง่ายๆแค่นี้ฮะ C D minor E minor F G A minor นี่ฮะ6คอร์ดเท่านั้นเองเล่นเพลงได้เป็น <laughs> เรียกว่าเป็นล้านๆเพลงนะเพลงป๊อปนะฮะ ก็เอาง่ายๆฮะเล่นได้ทุกเพลงฮะพูดง่ายๆนะครับ คราวนี้ เพลงส่วนมากเนี่ยนะฮะมันไม่ได้อยู่ในสเกล C major เท่านั้นนะฮะมันมีสเกล D major สเกล E major F สเกล G อะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะ ซึ่ง สเกลต่างๆที่เป็น major ต่างๆนี้นะฮะ ถ้าเกิดเป็น C major หรือ D major ลงท้ายด้วย major เหมือนกันนี่นะฮะจริงๆเสียงมันเหมือนกันนะฮะเพียงแต่ว่ามันมีระดับเสียงที่มันยกสูงขึ้นไปนะอาจจะสูงขึ้นไป1เสียง2เสียง3เสียงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ทำให้มัน เหมาะกับนักร้องแขกแต่ละคนนะฮะบางคนเสียงร้องสูงก็ไปเล่นในสเกลที่มันเสียงสูงนะฮะบางคนเสียงร้องต่ำก็กระเถิบลงมาให้เสียงมันต่ำลงมานะปรับให้มันเหมาะกับนักร้องแต่ละคนได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าพวกโปรแกรมคาราโอเกะนะฮะที่เราเล่นกันในคอมพิวเตอร์หรือในมือถือส่วนใหญ่นี่นะครับมันก็จะมีการเรียกว่าเปลี่ยนคีย์นะฮะเราเปลี่ยนคีย์ก็เพื่ออะไรฮะ เวลาเราเปลี่ยนคีย์นะฮะในโปรแกรมต่างๆนะหรือในเครื่องดนตรีเนี่ย จุดประสงค์ก็คือเพื่อที่จะให้ ตัวโน้ตที่สูงที่สุดหรือต่ำที่สุดในแต่ละเพลงนะฮะมันเหมาะกับคนร้องนะฮะอย่างถ้าเกิดเราร้องกับเพื่อนๆนะเรารู้ว่าเราเสียงสูงเท่านักร้องต้นฉบับเลยเราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนคีย์อะไรเราก็เล่นกันใน เพลงต้นฉบับไปเลยนะฮะเราซื้อหนังสือเพลงมาหรือเปิดหาจากอินเทอร์เน็ตนะฮะ กางคอร์ดปั๊บเล่นไปก็ตามนั้นเลยนะฮะไม่ต้องมาเพิ่มคีย์หรือลดคีย์ให้เสียงมันแตกต่างจากต้นฉบับนะฮะเพราะทุกครั้งที่เราเปลี่ยนคีย์นี่เราจะต้องคำนวณนะฮะสมมติเราเห็นตัว D เราก็อาจจะต้องเวลาเราลดคีย์มา-2นะจาก D เราจะต้องลดมาเป็น C อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ถ้าเกิดเราต้องการเพิ่มเสียงนะฮะสมมติเพลงนี้เสียงมันต่ำมากเลยร้องไม่ไหวนะฮะเราไม่สามารถกดเสียงลงไปต่ำมากได้เราก็ต้องเพิ่มคีย์ขึ้นมาอาจจะบวก2นะสมมติเราเห็นคีย์ F นะฮะเราต้องการบวก2นะมันก็จะกลายเป็น G อะไรทำนองนี้นะนี่คือเหตุผลของการเปลี่ยนคีย์เพราะฉะนั้นเวลาเราเริ่มเรียนทฤษฎีดนตรีแรกๆนี่นะครับเราก็จะเรียนในคีย์ C นี่แหละฮะ ส่วนมากผมก็จะเน้นเป็นคีย์ major นะฮะ C major แล้วก็อีกคีย์หนึ่งเป็นคีย์ทางด้าน minor นะก็จะเป็น minor ก็ส่วนมากก็จะเล่น major ชุดหนึ่ง minor อีกชุดหนึ่งนะฮะ แล้วก็เพลงทั้งคีย์ major กับคีย์ minor นะผมก็เอาไปเพิ่มเอาไปลดนะปรากฏทำอย่างนั้นมันก็ครบทุกคีย์ที่มีในโลกนี้นะฮะก็เราก็เริ่มจากง่ายๆก่อนแล้วก็ค่อยๆยากขึ้นไปผมก็จะค่อยๆอธิบายให้มัน เจาะลึกเข้าไปทีละนิดทีละนิดนะฮะแต่ใน บทแรกนี่ก็ยังไม่อยากที่จะไปลงลึกอะไรมากนะฮะเดี๋ยวมือใหม่ก็จะเลิกเล่นกันไปซะหมดนะครับโอเคก็สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็คงเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ในคลิปต่อไปผมก็จะมาคุยกันให้ฟังแบบสบายๆนะฮะสำหรับมือใหม่นะครับ สวัสดีครับ